ทำไมคุณถึงต้องไปร่วมงานสลามชาวไทย ไปทำไม ทำไมต้องไปด้วย ข้อ 1 เพราะงานครั้งนี้จะว่าเป็นงานช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 4 ปีของ White Channel
คุณควรอยู่ที่นั่นเพื่อร่วมบันทึกความทรงจำครั้งประวัติศาสตร์ เอาไปเล่าให้เยาวชนรุ่นหลังได้ฟัง จะได้มีภาพงานเก๋ๆไว้อัพ status และก็มี topic ไว้คุยกับเพื่อนๆ แบบไม่ตกข่าวยังไงล่ะครับ
ข้อ 2 คุณจะได้รับฟังบรรยายหัวข้อพิเศษจากบรรดาผู้รู้ระดับแนวหน้า
กองทัพคณาจารย์จาก White Channel ที่ขนกันไปเกือบหมดช่อง ร่วมพบปะบุคคลสำคัญและกระทบไหล่คนดังแบบตัวเป็นๆ
ข้อ 3 โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้รับชมภาพยนตร์อามีนรอบปัจฉิมทัศน์แบบเต็มจอเต็มตาถึงใจถึงอารมณ์
พร้อมร่วมกิจกรรมกับนักแสดงกันแบบสดๆ
ข้อ 4 ดูหนังจบแต่ไม่อยากให้จบคุณสามารถเก็บความประทับใจของภาพยนตร์อามีนให้กับคนที่บ้านได้รับชมกันแบบทั่วถึงด้วย DVD ที่จะเปิดตัวครั้งแรกในงานนี้
รวมถึง DVD รวมละครโลกสวยด้วยอิสลามชุดที่ 2 และ DVD รวมเมนูรู้ทันโรคจากรายการปรุงสุข
มางานเดียวจบปะ ข้อ 5 ในส่วนของกิจกรรมภาคบันเทิงฮาลาล วงไบยีนุนจะมาโชว์พลังเสียงอานาชีตแห่งความดีที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
พร้อมชมละครเวทีเรื่องใหม่โดยทัพนักแสดงจากไวท์ดราม่าที่มากันเต็มที่มากจ้าง500เล่น 5,000 กันเลยว่างั้น
โอกาสจะได้ชมสดในเวทีใหญ่ระดับนี้มีไม่บ่อยนะครับ นั่นแค่กิจกรรมใน Convention Hall แต่ในส่วนของ Conference Hall ที่เป็น hall ย่อยนั้นก็จะมีกิจกรรมพิเศษที่จัดคู่ขนานกันไปตลอดทั้งงาน ข้อที่ 6 ฟ้า ชีวิตคนเรา ใครที่เสียงดีลูกคอ 18 ชั้นและฝันอยากจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
ขอเชิญสมัครเข้าประกวดอาณาชิตแห่งความดี โดยอาณาชิตที่ใช้ในการประกวดมี2เพลงคือ เพลงบังคับสลามชาวไทย และเพลงตามความถนัดอีกหนึ่งเพลง ผู้ชนะการประกวดจะได้ร่วมร้องอาณาชีตประกอบภาพยนตร์เรื่องใหม่ และอาณาชีตประกอบละครโลกสวยด้วยอิสลาม ภาคภาษามาลายู
ข้อที่ 7 แกฆ่าพ่อฉัน และใครอยากร่วมแสดงในภาพยนตร์ฮาลาลเรื่องใหม่
White Film The Casting Project มาเปิดรับสมัครและร่วมทดสอบการแสดงครั้งสุดท้ายที่งานนี้ ผู้สมัครทุกคนจะผ่านการพิจารณาจาก 3 mentor กิตติมศักดิ์ mentor ทองขาว mentor แทน และ mentor อัฮมัด
และคนที่ strong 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 ที่สุดเท่านั้นจะได้ไปต่อกับเรา ข้อที่ 8
งานเดียวที่คุณจะสามารถชิมเมนูสารพัดช็อปสินค้าสารพันที่มารวมอยู่ในงานกว่า 284 ร้าน
งานนี้อิ่มจัง แต่ตังอาจจะพร่องไปบ้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เมื่อนับข้อดีได้ครบ 8 ข้อแล้วก็อย่าลังเลที่จะไปสลามชาวไทยกับพวกเรานะครับ 23 มกราคม ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอ.หาดใหญ่ ผมจองตั๋วแล้ว แล้วคุณล่ะ จองหรือยัง อ้าว นี่มันตั๋วไปเขาใหญ่นี่ผมจะไปหาดใหญ่ได้ยินป่ะผมจะไปหาดใหญ่คนละใหญ่กันแล้วทีมงาน มาดูเลยนี่ ผมจะไปหาดใหญ่